เหลืออ้ายรับผิดชอบเองความผิดของอ้ายบอกโอ้ยมีไผผิดหรอกเขาพูดแล้วใจแขกคนถือไง เพิ่นย่านว่าจะตามก็เยอะย่านน้องๆว่าไงเมื่อนั้นพาผิดคิวพาบ่บอกเลยว่าของขาดของจัดมาบ่ครบ อ้ายก็บอกเอาลาเอาลาแต่ทุกคนอ่ะอยากเฮ็ดให้ครบไงบ่ได้ว่าอ้ายเขาบ่ได้ว่าอ้ายเพราะอ้ายก็มาชี้แจงให้อ้ายฟังว่าเขาจะต้องไปซื้ออหย่างอีกบ้างเพิ่นบอกมาแค่อย่างสองอย่างแต่ยังขาดอีกตั้งสองสามอย่างก็เลยให้นะพี่เขาเลยนะพี่เขาต้องการจะจัดเต็มอยู่แล้วเพราะว่าน้องอะที่ร่วมมือซอยกันเนี่ยคือคือต้องเอาเต็มที่ บ่ให้กักของเครื่องบวชเดี๋ยวต้องเต็มไง น้องก็เลยไปซื้อบ่บ่บ่ได้ว่าอ้ายเพิ่นนั่งหน้าซึมอยู่ไงสงสารอ้ายไงอ้ายก็คิดว่าเป็นความผิดของอ้ายบ่รอบคอบไงบ่มีไผน่ะหรอกอยู่ที่พาพามัดมือโชคเว้ย <laughs> ตอนแรกอะเขาอยากให้เอาของใหม่หมดเลยที่นี่หน้าเพิ่นก็อยากเซอยากเซอร์ซอยว่าเซฟได้ ก็นึกว่าพาเพิ่นจะจัดให้เบิดไงพาเพิ่นจัดของให้บ่เบิดไง มันขาดไง ได้บ่ครบไงเขาหนักครูนะบวชบ่แม่นนาคเดียว
แม่น
พาจะมัดมือโชคบ่ได้นะถ้าไปซื้อกันเองแล้วนะพี่มันคนออกเองไปเลยคือน้องเพราะว่าน้องบอกแล้วไงหนูขอหนูบอกแล้วเด้ว่าหนูขอว่าหนูต้องการเอาให้หมดเลยให้ครบเขาต้องการซื้อของ ครบใหม่ให้หมดเลยไง ที่นี้เขาว่าคนนั้นก็ซอยคนนี้ก็ซอยไง เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ได้ว่าอายว่านั่งนั่งหนาซึมเลยอายนะบอกพูด ก็ไม่ได้ว่าอายว่าพาเพิ่นมัดมือโชคอายบอกอย่างนี้เนาะเพิ่นยิบยิบยิบให้มาไงบ่คิดว่าเฮาอ่ะก็จะฮู้ไงว่าของเครื่องบวชมันต้องมีหยังบ้างไง เออไอ้ทางให้เล่เล่โทรไปเลยถึงว่าเพิ่นหยิบให้บ่ครบความหมายเนาะถ้าบ่ครบก็สิได้ไปเอาแต่ถ้ามีแค่นี้ก็จะได้ซื้อเอา
แม่น
พากับโวยวายได้แต่พี่มาแต่พี่ถามมันนั่นอันนี้บ่ครบ มันมีแค่นั้นแหละมันตั้งหลายบาทมันอ้าวพาพูดว่ามันแสดงว่ามันมือชนจริงๆด้วย คือมีเท่าไหร่ก็ยิ้มให้เฮาไง เพราะว่าคงอยากมีคนอื่นไปบูชานำสำหรับว่าแบ่งๆกันไปนะแต่ของเฮามันสองคู่ไงมันบ่แม่นหนึ่งไง
สองแม่นแม่น แม่น
เออ ขอเงินเพิ่มมาให้ขอเงินเพิ่มมา อ๋อ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีปาปา
บสวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดี
นี่นาค
ไม่ใช่เลยแล้วก็สิเมื่อยอยู่ดอก
ฮะเมื่อยไอ้เมื่อยเมื่อย
ขาแฮ่งแต่บ่ปกติแฮ่งแต่แบบโอ้ย
เมื่อยเราเมื่อย อ้าวจังไหนนี่อีหยังบ่มีบ่ข้างในฮะข้างใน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 ตู้เย็นบ่มีบ่คุณน้อย ฮะเบิดเบิดบ่เอาเอาเลยเดี๋ยว ไปเลยไปเลยเบิ่งตู้
อะไรเหลือคนเดียว
ประกาศ
เดี๋ยวเหลือคนเดียว
คนอยากไม่ดูด อ๋อ
แม่นาคกับลูกนาค ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ คลิปยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆงานบวชลูกชาย งานบวชลูกชายค่ะเพื่อนๆนะคะ
ดนตรี
ฝนตกค่ะชุ่มฉ่ำ
พิเศษ
ชุ่มฉ่ำค่ะชุ่มฉ่ำ
ได้ฟังยังหลงไหล ร่วมทำนองลีลาภาพเริงใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลเซอร์สองสัญญาณแพรวขาวแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพชรจันทร์มิวสิกด้วยครับ